สวัสดีนะครับ สวัสดีนานาคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ก็มาเปิดคลิปกันตรงนี้เลย แต่ลมโคตรแรงเลย ดูดิ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวขึ้นหรือเปล่าวันนี้ผมก็มาซุ่มที่กอไผ่ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวไปตามลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ ไปครับ มาเจอกันฝั่งนี้ หาที่บังลมครับ ฝั่งนู้นลมแรง เมื่อกี้ก็อยู่แค่กอไผ่เดียวกันเนี่ยนะครับ ฝั่งนู้น แต่นี่ย้ายมาฝั่งนี้เฉยๆนะฮะ บังลมหน่อย ไม่ไหว ปลาไม่ขึ้นเลยวันนี้ ยังไม่เห็นตัวเลย เดี๋ยวตามลุ้นกันต่อครับผม นี่ได้แล้วครับคุณผู้ชม ปลาแรดครับ โอ้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวไปปลดข้างล่างนะครับ โยนไปข้างล่างก่อนปุ๊บ โอเค เดี๋ยวขอลงไปปลดปลาก่อนครับผม นี่ครับได้แล้วปลาแรดตัวหนึ่งตัวไม่โตเท่าไหร่กำลังทอด นะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะขึ้นต้นนี้ละเมื่อกี้ที่ไปขึ้นต้นนู้นนะ ชะโดสองรอบแล้วนะครับ มันขึ้นใต้ต้นไม้ผมเนี่ยใต้ต้นนี้เลย ผมมองไม่เห็นมันดู ตรงลงมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวคราวนี้ผมจะขึ้นต้นนี้ดูที่มันจะขึ้นไหมเดี๋ยวไปเจอบนต้นไม้ครับผม
What? What the fuck?
ก็มาครับสรุปผลงานวันนี้ สรุปก็ได้ปลานิล2ตัวนะตัวสวยๆเลย นะครับ แล้วก็ได้ปลาแรดมาอีกตัวนะครับแต่ปลาแรดให้เขาไปแล้ว ก็ฝาก ผลงานครับแล้วก็ถุงปืนยิงปลานะครับผม นี่ สวยๆกันเลยทีเดียว มีหลายสีนะครับผม เข้าไปเลือกซื้อเลือกสั่งกันได้นะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม